สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ วันนี้เพจลองไปเรื่อยของเรา จะพามาชมกันนะครับ ว่าเลี้ยงไก่ไข่ในหนึ่งวันต้องทำอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงเช้านะครับ เราก็ให้อาหารสำเร็จรูปไปก่อนนะครับ โดยที่ไม่ต้องผสมอะไรนะครับ แล้วก็ผสมน้ำกับวิตามินนะครับ เอาไว้ให้นะครับ ในนี้จะมีไก่อยู่ ยี่สิบสี่ ตัวนะครับ ซื้อมา ยี่สิบห้า ตัวนะครับ ประมาณ หนึ่ง ปีแล้ว แต่ว่าตอนที่ซื้อมาใหม่ๆก็ตายไปตัวหนึ่งนะครับ แล้วนี่ก็เป็นขนาดของเล้านะฮะ สร้างแบบง่ายๆ วัสดุที่หาได้นะครับ แม่ผมสร้างเอง ก็เป็นเล้าสองชั้นนะครับ ด้านในเอาไว้นอนแล้วก็วางไข่นะครับ ส่วนด้านนอกก็จะเอาไว้ให้อาหารไก่นั่นเองนะครับ หลังจากที่ให้อาหารเช้าเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาต้นกล้วยมาหั่นนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะสับเอาไว้ผสมกับอาหารสำเร็จรูปนะครับ เอาไว้ให้อาหารอีกทีช่วงสี่โมงเย็นนะครับ แล้วก็เปลือกไหนที่มันไม่สวยเราก็ลอกมันออกไปนะครับ แล้วก็หั่นต่อฮะ ทั้งหมดก็รวมแล้วประมาณ สองกิโลครึ่งนะครับ กับไก่ ยี่สิบสี่ ตัว ทั้งอาหารสำเร็จรูปแล้วก็ต้นกล้วยนะครับ รวมๆกันไปนะครับ ก็ชั่งน้ำหนักประมาณ สองกิโลครึ่ง หลังจากที่หั่นเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอามาสับทั้งหมดเลยนะครับ สับให้ละเอียดประมาณหนึ่งเลยนะ อันนี้ก็เริ่มละเอียดบ้างแล้วนะครับ บางส่วน อันนี้ให้ดูใกล้ๆนะครับ ที่สับละเอียดแล้วก็จะละเอียดประมาณนี้นะครับแล้วเราก็เอาส่วนที่สับละเอียดแล้วนะครับ ใส่กะละมังไว้ก่อนนะครับ เพื่อจะได้มีพื้นที่สำหรับสับส่วนที่เหลือนะฮะ ส่วนอันนี้ก็เป็นต้นโสมไทยนะครับ เราก็เอามาสับปนกับต้นกล้วยของเรานะครับ ก็ไม่ได้ให้ทุกวันนะครับ บางวันมีเยอะก็เอามาหั่นให้นะฮะ แต่บางวันไม่มีก็ไม่ได้หั่นให้นะครับ แต่หลักๆก็จะเป็นต้นกล้วยมากกว่านะครับก็เอามาสับให้เข้ากันเลยนะฮะ พอสับจนเข้ากันแล้วนะครับ ก็เอามาเทใส่กะละมังพักไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอามาผสมกับอาหารสำเร็จรูปนะครับ สัดส่วนก็ประมาณต้นกล้วยโลครึ่งนะครับ แล้วก็อาหารสำเร็จรูปประมาณหนึ่งกิโลนะครับ แล้วพอดีมีข้าวเหลือๆอยู่ในครัวนะครับ ก็ขโมยแม่มาเทใส่ซะเลยนะฮะ วันนี้จะได้กินเยอะหน่อยนะครับ หลังจากนั้นก็คลุกให้เข้ากันเลยนะครับ พอคลุกเข้ากันแล้วนะครับ เราก็เทใส่ถังนะครับ เพื่อจะได้หิ้วไปให้กับ ไก่ของเราได้ง่ายหน่อยนะครับ ถ้าเอากะละมังไปสงสัยไก่จะหลุดหมดเล้าแน่ๆนะครับ เพราะว่าเวลาที่เปิดประตูนี่บรรยากาศจะวุ่นวายเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่า เขาจะพยายามที่จะออกมากันนะฮะ แล้วเราก็จะมาเปิดเล้าไก่กันนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่โมงเย็นนะฮะ เตรียมตัวนะครับ เตรียมตัว นั่นไง นั่นไง ออกไปแล้วครับหนึ่งตัว นี่ฮะ slow motion ให้ดูฮะ โอลิมปิกครั้งหน้าน่าจะส่งไปเป็นนักกีฬานะฮะถ้าจะไวขนาดนี้ ตอนนี้เราก็มาให้อาหาร ยี่สิบสาม ตัวที่เหลือนะครับ ตัวที่หนีออกไปเมื่อกี้นะครับ จับได้เมื่อไหร่จะตีให้ก้นลายเลยนะครับ ไวจริงๆ ก็จะดูวุ่นวายนะครับ เหมือนก็จะหิวกันมากนะครับ พยายามจะแย่งในถังกันเลยทีเดียวนะครับ เราก็เทกระจายให้ทั่วนะครับ จะได้กินอย่างทั่วถึงนะครับ ระหว่างที่ให้อาหารนะ คุณแม่ก็ ดูอยู่ใกล้ๆนะฮะ คอยบอกวิธีให้อาหารด้วยนะฮะ กลัวจะกระจายเต็มพื้นหรือยังไงก็ไม่รู้นะฮะ คุมอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะฮะ หรือว่ากลัวจะปล่อยไก่เขาอีกก็ไม่รู้นะฮะ ระหว่างที่ไก่กำลังกินอาหารอยู่นะครับ เราก็ เข้ามาเก็บไข่นะครับ ในเล้าชั้นในนะฮะ วันนี้เก็บไข่ได้ ยี่สิบ ฟองนะครับ ปกติก็ได้ ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ฟองนะครับ ถ้าวันไหนน้อยจริงๆก็ประมาณ สิบแปด ฟองนะฮะ แต่ว่าวันนี้เรามาเก็บตอน สี่โมงเย็นนี่ถือว่าช้าเกินไปนะครับ ปกติมาเก็บประมาณสัก สิบโมง สิบเอ็ดโมงกำลังดีนะครับ มาดูสักรอบหนึ่ง เพราะว่าวันนี้มีไข่แตกสองใบนะครับ เกิดจากการที่ตัวที่ไข่ก่อนนะครับ ก็ไข่ทิ้งไว้แล้วตัวที่ไข่ทีหลังนะครับ ก็จะขึ้นมาเหยียบแตกนะครับ พอเหยียบแตกแล้วทีนี้ เขาก็จะกินไข่ที่แตกไปด้วยนะครับ ทำให้เราได้ผลผลิตน้อยลงนั่นเองนะครับ แล้วนี่ก็คือผลผลิตที่เราเก็บได้ในหนึ่งวันนะครับ ส่วนตอนนี้ก็ประมาณหกโมงเย็นแล้วนะครับ ก็มาดูอีกรอบนึงนะครับ ต้นกล้วย หมดแล้วนะครับ เหลือแต่อาหารสำเร็จรูปทาก้นรางนิดหน่อยนะครับ แล้วก็สปอตไลท์โซลาร์เซลล์นะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องลากสายไฟมา เราติดไฟไว้เพื่อให้ความสว่างกับเขาช่วงหกโมงเย็นถึงห้าทุ่มนะครับ ไม่ควรให้เขานอนเยอะเกินไปนะฮะ แล้วก็เปิดไฟเอาไว้ให้เขานะครับ อันนี้เป็นรังไข่นะครับ ที่ทำเอาไว้ให้ ตอนแรกทำเยอะกว่านี้นะครับ แล้วเขาก็ไข่แค่สามรังนี้ก็เลยเอาไว้แค่สามรังนะครับ เปิดไฟเรียบร้อย ก็จบภารกิจไปนะครับ สำหรับการ เลี้ยงไก่ไข่ หนึ่งวันต้องทำอะไรบ้างนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจลองไปเรื่อย แล้วก็รับชมได้ทาง Channel YouTube นะครับ ลองไปเรื่อยนะฮะ สวัสดีครับ